สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมวดที่ห้า ป้ายเตือน มาพบกันที่ข้อแรกกันเลยนะครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ให้ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังคนงานกำลังทำงาน อาจมีวัสดุอุปกรณ์ วางบนผิวจราจรนะครับ ขอไข่ ให้ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังคนงานกำลังสำรวจทาง คอควาย ให้ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังเครื่องจักรกำลังทำงาน งองู ให้ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังคนงานกำลังสำรวจสิ่งก่อสร้าง และเฉลยนะครับ ข้อกอไก่ ให้ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังคนงานกำลังทำงาน อาจมีวัสดุอุปกรณ์ วางบนผิวจราจรนะครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวัง ทางข้างหน้ากำลังมีงานสำรวจอยู่บนผิวจราจร หรือทางเดินรถ ขอไข่ ขับรถอย่างรวดเร็วและเพิ่มความระมัดระวัง คนกำลังทำงาน คอควาย ขับรถอย่างรวดเร็ว เพิ่มความระมัดระวัง เครื่องจักรกำลังทำงานครับ งองู ขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวัง สำรวจสิ่งก่อสร้างนะครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นะก็คือข้อกอไก่นะครับ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวัง ทางข้างหน้ากำลังมีงานสำรวจอยู่บนผิวจราจร หรือทางเดินรถ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ขับรถอย่างรวดเร็ว และเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้ามีคนทำงาน ขอไข่ ขับรถอย่างรวดเร็ว เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีรถไฟผ่าน คอควาย ขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้ากำลังสำรวจทาง งองู ควรขับรถให้ช้าลง เครื่องจักรกำลังทำงานครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับ ควรขับรถให้ช้าลงเครื่องจักรกำลังทำงานครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ขับรถให้ช้าลงเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางขึ้นลาดชัน ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านขวาขอควายขับรถอย่างรวดเร็วเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางลงลาดชัน หรืององูขับรถให้ช้าลงเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้ามีสะพานแคบนะครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ให้ขับรถช้าลงทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางซ้าย ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง คอควายขับรถให้ช้าลงทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางขวา งองูให้ขับรถช้าลงทางข้างหน้าเป็นทางโค้งไปทางขวาครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับให้ขับรถช้าลงทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางซ้าย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ให้ขับรถด้วยความเร็วเพื่อเข้าโค้งจะได้ไม่เสียการทรงตัว ขอไข่ให้ขับรถช้าลงทางข้างหน้าเป็นทางโค้งไปทางซ้าย คอควายให้ขับรถให้ช้าลงและให้ขับรถชิดด้านซ้ายด้วยความระมัดระวัง งองูขับรถให้ช้าลงทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางขวานะครับ เฉลยนะครับข้ององู ขับรถให้ช้าลงทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบไปทางขวานะครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ให้ขับรถให้ช้าลงและชิดขวาขับรถไปตามทางโค้งกลับรัศมีแคบเริ่มซ้าย ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง คอควายให้ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้ายขับรถไปตามทางโค้งกลับรัศมีแคบเริ่มขวางองูให้ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้ายขับรถไปทางคดเคี้ยวเริ่มซ้ายนะครับ เฉลยครับงองูให้ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้ายขับรถไปทางคดเคี้ยวเริ่มซ้ายนะครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้ามีทางโทแยกไปทางซ้าย ขอไข่ให้ขับรถด้วยความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางโทติดกับทางโทรูปตัวทีคอควายให้ขับรถด้วยความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางเอกตัดการรูปตัวที งองูให้ขับรถด้วยความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางเอกตัดการรูปตัววายครับ เฉลยข้อกอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้ามีทางโทแยกไปทางซ้าย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้ามีทางโทแยกไปทางขวา ขอไข่ขับรถด้วยความระมัดระวังทางเอกแยกทางเอกทางขวา คอควายขับรถด้วยความระมัดระวังทางโทแยกทางโททางขวา งองูขับรถด้วยความระมัดระวังทางเอกแยกทางเอกทางซ้ายครับ เฉลยข้อกอไก่นะครับขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้ามีทางโทแยกไปทางขวา เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรครับกอไก่ทางเอกติดกันรูปตัว วาย ขอไข่ทางเอกติดกันรูปตัว ที คอควายทางเอกตัดทางโทรูปตัว วาย หรืององูทางโทแยกทางเอกเยื้องกันเริ่มซ้ายครับ เฉลยข้ององู ทางโทแยกทางเอกเยื้องกันเริ่มซ้ายครับ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรครับ กอไก่ทางโทแยกทางเอกเยื้องกันเริ่มขวา ขอไข่ทางเอกตัดกันรูปตัว วาย คอควายทางเอกตัดกันรูปตัว ที หรืององูทางเอกตัดทางโทรูปตัว วาย ครับ เฉลยคำตอบนะครับ ข้อกอไก่ทางโทแยกทางเอกเยื้องกันเริ่มขวา เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ทางเอกตัดทางโทรูปตัวที ขอไข่ทางเอกตัดกันรูปตัว วาย คอควายทางโทเชื่อมทางเอกจากซ้าย หรืององูทางเอกตัดกันรูปตัวทีครับ เฉลยข้อคอควายนะครับ ทางโทเชื่อมทางเอกจากซ้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ทางโทเชื่อมทางเอกจากขวา ขอไข่ทางโทเชื่อมทางเอกจากซ้าย คอควายทางโทเชื่อมทางโทจากซ้าย หรืององูทางเอกเชื่อมทางเอกจากซ้ายครับ เฉลยข้อกอไก่นะครับ ทางโทเชื่อมทางเอกจากขวา เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ทางเอกแยกทางเอกจากซ้ายรูปตัว วาย ขอไข่ทางโทแยกทางเอกจากซ้ายรูปตัว วาย คอควายทางโทแยกทางโทจากซ้ายรูปตัว วาย งองูทางโทแยกทางเอกจากขวารูปตัว วาย ครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับ ทางโทแยกทางเอกจากซ้ายรูปตัว วาย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ทางโทแยกทางเอกจากซ้ายรูปตัว วาย ขอไข่ทางเอกแยกทางเอกจากซ้ายรูปตัว วาย คอควายทางโทแยกทางเอกจากขวารูปตัว วาย หรืององูทางโทแยกทางโทจากซ้ายรูปตัว วาย ครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับ ทางโทแยกทางเอกจากขวารูปตัว วาย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ทางข้างหน้าจะเป็นทางแยกมีวงเวียน ขอไข่ทางข้างหน้าเป็นทางแยก คอควายทางข้างหน้าเป็นทางแคบลง งองูทางข้างหน้ามีทางเอกตัดกันครับ เฉลยข้อกอไก่ ทางข้างหน้าจะเป็นทางแยกมีวงเวียน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ทางแคบลงด้านขวา ขอไข่ทางโค้งซ้ายคอควายทางแคบลงด้านซ้ายหรืององูทางข้างหน้าแคบลงกว่าทางที่กำลังผ่านทั้งสองด้านครับ เฉลยนะครับข้ององูทางข้างหน้าแคบลงกว่าทางที่กำลังผ่านทั้งสองด้านครับ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ทางแคบลงทั้งสองด้านขอไข่ทางแคบลงด้านขวา คอควายทางแคบลงด้านซ้าย งองูทางกว้างขึ้นทั้งสองด้านนะครับ และเฉลยคำตอบนั่นก็คือข้อคอควายนะครับทางแคบลงด้านซ้าย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ